วันนี้นะคะ Chinjungtravel ของเรานะคะ จะตะลุยบุกจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวน 3 วัน 2 คืนนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างคลิปสนุกๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน นอกจากนี้นะคะเราจะพาไปทานอาหารเหนือนะคะ ในแบบที่อร่อยมากๆเลย ราคาก็ถูกมากๆด้วยเช่นกัน และที่สำคัญนะคะ เราพาไปกราบสักการะนะคะ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งความอร่อยได้ความอิ่มค่ะ ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะ Chinjungtravel นะคะกำลังเดินทางไปทริปที่ 2 แห่งปีนะคะ วันนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ สองทุ่ม54 นาทีนะคะ ไปกับน้องชินจังเหมือนเดิมเลย นี่ไง เจ้าของช่องนะคะ Chinjungtravel นั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนนะคะ วันนี้เติมเต็มถังเลยน่าจะโดนหลายบาทอยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูจุดหมายต่อไปว่าเราไปถึงไหนกันนะคะ อัปเดตเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปกันจ้า ก่อนไปชมคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ช่อง Chinjungtravel ด้วยนะคะ เราออกเดินทางนะคะ มองไม่เห็นถนนเลย นี่นะคะ ตอนนี้ เป็นเวลา สามทุ่ม48นะคะ นี่นะคะฝนตกหนักมาก เราก็แวะที่จุดพักรถนะคะ มาทำธุระนะคะ ซื้อของให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยเพื่อเดินทางต่อนะคะ ตอนนี้อยู่ทางขาลงนะคะ ที่ทางเข้าของบางปะอินเข้ามานะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ปั๊ม บางจากนะคะ ตรงนี้นี่เอง ขนมกิน โมจิกับ ฝรั่งแช่บ๊วย แก้ง่วง เดี๋ยวเดินทางต่อค่ะ
ทริปนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะคะที่เราจองกันมายาวนานมากตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ จนถึงเดือนสิงหานี้เราตั้งตาตั้งใจรอมากเลยที่กำลังจะเดินทางไปจังหวัด เชียงใหม่นะคะ บอกเลยว่าเป็นทริปที่สนุกมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ สถานที่แรกที่ยูนิมานะคะ นั่นก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชาวลำปางของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ วันนี้ยูนิมาเป็นช่วงเช้า เขายังไม่เปิดเลย ยังไงเดี๋ยวถ่ายรูปเช็คอินไปดูกันนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ จังหวัดลำปางนะคะ นี่นะคะ จังโผล่เข้าโผล่ออกมันมีรูกำแพง นี่เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี 2520 นะคะ วัดพัฒนาดีเด่นปี 2534 นะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ เพราะมา6 โมงเช้าเอง มีตลาดด้วยนะคะที่นี่นะ สวยมากๆถ่ายรูปจ้า สวยจริงๆ
มุ่งหน้าเดินทางกันต่อนะคะ ทางออกนะคะ ดันมีอุปสรรคนิดหน่อยค่ะ คือน้ำท่วมในเขตชุมชนนะคะ ของพระธาตุลำปางหลวงนั่นเองนะคะ มีน้ำป่าหลากช่วงนี้นะคะ ยังไงใครที่ผ่านมาทางนี้ก็ระมัดระวังทางสัญจรค่อนข้างรีเช็คนิดนึงนะคะ
น้ำท่วมนะคะ
กลับแล้วได้เข้าบ้าน
เมื่อพ้นมาได้นะคะ เราก็มุ่งต่อจ้า มุ่งหน้าไปเชียงใหม่กันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่นี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ทางผ่านวันนี้ของเรานะคะ ได้เจอทะเลหมอกทั้งสองฝั่งนะคะ ในจังหวัดลำปางนะคะ เป็นเขตรอยต่อที่เราจะไปลำพูนแล้วก็เข้าเชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะบอกเลยว่า ฟินสุดๆ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสตาเปล่าจริงๆนะ ดูในคลิปอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่บอกแต่ถ้าได้เจอจริงๆ คือฟินมากๆ อากาศคือเย็นสบายสุดๆนะคะ อยู่ในเอามือละลมนี่คือแบบเย็นมากๆเลย ดูสิคะข้างหน้าหมอกปกปิดเขาได้สวยมาก เพราะเนื่องจากว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ ทำให้เกิดหมอกบางๆนะคะ และเป็นหมอกสวยมาก บางที่เป็นทะเลหมอกกันเลยทีเดียวนะคุณ โอ้โห บรรยากาศฟินไม่ไหวจริงๆทุกคนดูสิคะ ใครนะคะที่ติดตามอยู่นะคะ อยู่นี้ขอกำลังใจนิดนึง ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ยังไงนะคะ ฝากด้วยนะคะกับช่องชินจังTravel ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำคลิปดีๆสนุกๆที่น้องหมาพักได้เที่ยวได้มาฝากทุกคนแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวซอยทานนะคะ ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้ว คนเยอะเลย นี่จ้ะร้านที่เราจะไปกินนะคะข้าวซอยเสมอใจ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวซอยเสมอใจนะคะ สั่งอะไรมาคะ
ข้าวซอยเนื้อ
ข้าวซอยเนื้อ นี่ น่ากินมาก จะเป็น ข้าวซอยข้าวเงี้ยวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเงี้ยว เงี้ยวค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนข้าวคลุกกะปิเลย ร้านที่เรามาข้าวซอยเสมอใจนะคะอยู่ติดกับวัด ฟ้าฮ่ามนะคะจอดรถที่วัดฟ้าฮ่ามแล้วก็เดินมากินได้เลยนะคะอยู่แค่ตรงนี้เองนะคะและราคาไม่แพงด้วยนะคะวันนี้หมดไปแค่ไม่เกิน120 บาทประมาณนี้นะคะบอกเลยถูกมาก ให้ดูของลูกชายหมดแล้วอันนี้จะเป็นข้าวซอยเนื้อของมัน เป็นข้าวเงี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำเขาเนี่ยอยู่หน้าถนนเลย อยู่หน้าถนนเลย อากาศร้านข้างในแบบคนเยอะนะคะมีเก้าอี้เยอะแยะมากมายเลยบอกเลยนะใครสนใจแวะมาได้เลยนะคะ ทางนี้นะคะเข้าทางวัดตรงนี้ได้เลยนะนี่เดินได้เลยมีน้องหมาต้อนรับด้วย นี่ค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะก็ มากราบสักการะนิดนึงเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางของเรานะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ทำบุญเรียบร้อยนะคะจะเดินทางไปไหนคะ
พอดีอ่ะ ไปวัดพระสิงห์
ไปวัดสิงห์นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อจ้าตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแผนกันนะคะไปไหนกันจ้า
ไป อะไรวะ
วัดดอยสุ
วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ
วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพอดีวัดเมื่อกี้วัดพระสิงห์งานมีงานนะคะคนเยอะอาจจะได้เข้าไปพรุ่งนี้แทนนะแต่ไงเดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะเดี๋ยวเราตอนนี้ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพกันก่อนดีกว่าจ้า
นะ
ตอนนี้นะคะกำลังมุ่งหน้าขึ้นดอยสุเทพนะคะ นี่
ยา
อันนี้ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นี่ กราบสักการะนิดนึง นี่ค่ะ วัดศรีโสดาพระอารามหลวงนะคะ
เมื่อกราบสักการะขอพรนะคะ ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้ากันต่อเลยค่ะ ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ราชวรวิหารนะคะ บอกเลยว่าเป็นวัดที่สูงจากน้ำทะเลประมาณ 1,046 เมตรเลยนะคะ บอกเลย นอกจากนี้นะคะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะคะ ขออยากให้เจอทะเลหมอกมากๆเลย ไงเราไปดูกันค่ะว่าได้เจอไหม
นะคะเราอยู่ที่ดอยสุเทพนะคะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปกราบสักการะนะคะบนดอยพระธาตุดอยสุเทพกันนะคะตอนนี้ถึงแล
ถ้าไม่มีลิฟต์นี่อยู่นี่ตายเลยนะเนี่ย
้ว ใช่ <laughs> เขาบอกมีลิฟต์โชคดี <laughs> เขาบอกมีลิฟต์โชคดีถ้าไม่มีลิฟต์เดี้ยง <laughs> เนี่ย ดูฝนฟ้าตกอยู่เลย
อ๋อขึ้นไปมันจะเป็นดอยปุย
นะคะ
ถ้าจำ โอ้โหชันด้วย
หนาวมาก
<laughs>
ตอนนี้น้องชินจังอยู่ในรถนะคะขึ้นไปไม่ได้ เราจะขึ้นรถรางกันไปนะคะเสียคนละ20 บาทนะคะเป็นค่าบำรุง วัดนะคะ สวยงามมากๆ ดูดิ ฝนตกนะคะ ตอนนี้อยู่นี้มาฝนตกมากเลย ดูจากพื้นเปียกเปียกไม่ยอมหยุดเลย อยู่พระธาตุดอยสุเทพด้านหลังนะคะ นี่นะจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของ คนชาวไทยทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญก็เป็น ที่ พึ่งพิงนะคะของ คนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ บอกเลยนะ สวยงามมากเลยก็อุ่นเมืองนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวคุณชายไปกราบสักการะนะคะ นี่ไม่ได้ไปกราบไหว้นะมัน นี่ค่ะคุณชายไปกราบสักการะคุณชายกำลังได้แบบว่าสวดคาถาเสี่ยงเซียมซีนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ มาดูคำทำนายกันนะคะ กับหลวงพ่อนะคะ อุ่นเมืองนะคะ แล้ว ของอยู่นี่ได้เลขนี้นะคะ นี่ ได้เลข21นะคะ
นึกว่าเขาเซลฟี่ตัวเอง
นี่นะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ วัดอะไรนะ
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ สวยงามมาก อันนี้หลวงพ่อตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ ข้างบนนะคะ ชมวิวแต่ตอนนี้คือหมอกหนามาก มองไม่เห็นอะไรเลย หมอกหนาจริงหมอกมองไม่เห็นอะไรเลย ฝนตกหนักมาก ค่ะเรากำลังจะมุ่งหน้านะคะ ไปที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ วันนี้เรานอนเชียงใหม่2คืนเลยนะคะ ในราคาที่ย่อมเยามากๆ แค่คืนละเท่าไหร่นะเธอ
650 บาท
650 บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าถูกมาก แล้วที่สำคัญคือ นี่ชินจังพักได้ด้วย และที่สำคัญไม่บวกเพิ่มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าว่าคือที่ไหนจ้า แล้วบรรยากาศห้องเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ ใกล้ถึงรีสอร์ทแล้วนะคะโรงแรมแล้วนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนระแกง2 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เจอแล้วจ้าวินเนอร์อินนะคะ นี่นะคะ ที่พักของเราวันนี้คือวินเนอร์อินนะคะ มีที่จอดรถสบายนะ สามารถจอดรถที่นี่ได้เลย
จังอาจจะไปเดินที่อ่างนะ เดินตามซอย
ของคุณอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวไปติดต่อห้องพักก่อนนะคะ มาถึงหน้าโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เรานอนที่วินเนอร์อินนะคะ นี่เลย อยู่ใกล้ประตูคูเมืองเลยนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะคะ ไปค่ะ ของเราได้ห้องเบอร์202นะคะ เบอร์นี้ นี่ไปกับน้องชินจังนี่เตรียมกระเป๋า แต่ก็ต้องมาขนอีกของเยอะมากของเรานะคะ202เรามาดูบรรยากาศในห้องกันค่ะพอเปิดห้องเข้ามาปุ๊บ นี่เลย อาจารย์เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำ มีไฟนะคะ มีไฟให้มีตู้เย็น ห้องสวยมาก ห้องสวยมากค่ะอันนี้หน้าต่าง จะถนนข้างหน้าเลย นี่ค่ะ คือละ650มีตู้เย็นให้นะคะ มีน้ำให้2แล้วก็มี ตู้เย็น นี่ดูคุณชายแบกมาเยอะมาก คุณชายบอกเยอะไหม
เยอะเกิน
เยอะเกิน
ไม่แยกกระเป๋าเลย
นี่ค่ะ มีนี่ด้วยนะคะยาสระผมเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยราคา650 บาทคือคุ้มมากเลย ย่าไปยกของเตรียมของก่อนนะคะเพราะของเยอะจริงๆต้องมาเก็บของก่อน เดี๋ยวขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะเดินทางมาตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อวานแล้ว ป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวเจอกันนะคะแล้วเราเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวมากนะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่ยาวมากๆ เพราะว่าตั้งใจแค่ไม่กี่วันนะคะ แต่ตอนนี้ยาวเกือบ10 กว่าวันแล้วเกือบ20 วันแล้ว ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ กับช่อง Chinjungtravel นะคะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ก้าวสู่อยู่ที่ 1,000 Subscribe นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนจ้า สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปหา ข้าวทานช่วงมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านเด็ดร้านอร่อยนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ที่เราพากันไป ที่สำคัญราคาต้องไม่แพงด้วยนะบอกเลยงบประหยัดประหยัดดูมีซ่อนแอบด้านหลัง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะ
ร้านอาหารที่เรากำลังไปนะคะ ก็ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักเลยนะคะ ไม่เกินเดิน1นาทีนั่นเองนะคะ ก็ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านเราคือร้านโจ๊กนายโตนั่นเองนะคะ แต่เราไปชมภาพบรรยากาศร้านกันเลยจ้า
นะคะเราอยู่ร้าน โจ๊กนายโตนะคะ เป็นร้านที่แบบ ขึ้นชื่อมากเลยนะ บรรยากาศก็น่านั่งมากนะคะ ขายอยู่ที่ในหมู่บ้านนะคะ ร่มรื่นมากห่างไม่ไกลจากที่เราพักไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เดินมาก็ถึงแล้ว นี่หน่อยเดียวเดินมาก็ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆบรรยากาศน่ารักแถมนี่ น้ำแบรนด์ตัวเองด้วยนะคะ บอกเลยแบบน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะ ตักเครื่องปรุงไก่ตุ๋น ถั่วด้วยนะคะ ไอ้น้ำส้ม แบบ นี่เปรี้ยวหน่อยๆ อันนี้น้ำปลา ทานอะไรคะ
เอาหมูตุ๋นไข่ลวก
ปลาหมูตุ๋นไข่ลวกไหนหน้าตาเป็นยังไง ใส่ถ้วยมาตะมุตะมิมาก นี่บรรยากาศร้าน น่ารักมากๆเลยนี่ของอยู่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเดี๋ยวมาลองชิมกัน อันนี้ปรุงมาแล้วนะนี่ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
เขารู้ได้ไงวะ
นี่นะคะ ร้านก็จะอยู่ในซอยแบบนี้นะคะ คือบรรยากาศดีมาก น่ารักมาก อาหารไม่แพงด้วยนะคะ มื้อนี้หมดไป 125 บาท ก๋วยเตี๋ยวไก่ 55 บาท แล้วก็ข้าว ไข่ของพี่คุณชายนะคะ ก็จะอยู่ที่ 60 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าขวดละ 10 บาท 1 ขวดนะคะ แค่นี้คือ 125 บาทถูกมากนะคะ อาหารอร่อยด้วยนะคะ บรรยากาศก็ดีด้วย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่คูเมืองของ ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ไปดูอาหารกินด้วย ตอนนี้ฝนลงเม็ดบางๆ ต้องเตรียมร่มมา นี่น้องชินจังค่ะคุณชาย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีของอร่อยอร่อยขนาดไหน แล้วก็วิวเป็นยังไงค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันจ้า บรรยากาศรอบคูเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นกำแพงเจงกระตั้มนะคะ นี่กำแพงเมือง เราเดินไปหาอะไรกิน นี่อันนี้เป็นประวัตินะคะ คือ เจงกระตั้มนะคะ คือเครื่องดักสัตว์ชนิดหนึ่งในอดีตนะคะ เป็นมุมเป็นกำแพงนะคะ ด้านในเมือง นี่เห็นไหมคะ แต่ 2344 ยังไม่เกิดเลยของพระเจ้ากาวิละนะคะ นี่ ป้า รถเยอะมาก รถเยอะไหมคะ มีไส้กรอกของขายเยอะมาก ที่นี่เขาจะ ค่อนข้างเป็นระเบียบหน่อยนะ รถจะจอดยากนิดนึงนะคะ อำเภอเมือง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่กำแพงเมืองแล้วนะคะประตูเมืองหน้าประตูเมือง ต้องไปดูข้างใน โอ้โหแบบกำแพงใหญ่มากยาวมาก นี้นะคะ เราอยู่ประตูท่าแพนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ นี่
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบแล้วนะคะกับทริปเที่ยวเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนนะคะ ลาไปด้วยกับภาพกำแพงสวยๆจากที่นี่กันเลยจ้า